หวานไม่แคร์ใคร เปิด 5 คู่รักดารา หวานออกสื่อจนโดนดราม่า มีความรักทั้งที ใครๆก็อยากจะอวดความหวานให้โลกรู้กันบ้าง แต่ไม่ใช่กับเหล่าคู่รักดาราเหล่านี้ พอหวานออกสื่อกันทีไรก็ต้องโดนดราม่ากันตลอด งานนี้จะมีคู่ไหนกันบ้าง มาชมกันเลยค่ะ อันดับ 5 ตงตงกิสกรและเบสรักวนี ใครๆก็ต้องรู้ว่าสองคนนี้นั้นอวดความหวานผ่านสื่อกันหนักหน่วงมากเลยทีเดียว ไหนจะจัดเซอร์ไพรส์พากันไปเที่ยว แถมยังตัวติดกันอยู่ตลอดเวลา แต่เห็นหวานกันหยดย้อยขนาดนี้ก็ยังมีดราม่าขึ้นมาว่าทั้งคู่นั้นทำเกินงามไปหรือไม่ เพราะฝ่ายชายนั้นก็เคยออกมาบอกว่าชอบฝ่ายหญิงมาก แต่ยังไม่เรียกฝ่ายหญิงว่าแฟน งานนี้เลยโดนชาวโซเชียลดราม่าใส่อย่างแรง ว่าทำแบบนี้ไม่ให้เกียรติสาวเบสหรือเปล่า แต่สาวเบสก็ออกมาบอกว่าไม่มีปัญหาอะไร เพราะการที่หนุ่มตรงๆเปิดเผยว่าชอบตนออกสื่อแบบนี้นั้น ก็ถือว่าให้เกียรติแล้วนั่นเอง อันดับ 4 เคนภูมิภูมิและเอสเธอร์สุปีรีลา คู่นี้ก็เห็นหวานกันมาตลอด แถมยังเป็นคู่ที่วางตัวอย่างเหมาะสมต่อหน้าสื่ออีกด้วย แต่ก็กลับมีดราม่าเกิดขึ้นในช่วงหนึ่ง ที่หนุ่มเคนถ่ายรูปคู่กับสาวเอสเธอร์และคุณแม่ของฝ่ายหญิง ซึ่งภาพนั้นก็เป็นภาพที่เจ้าตัวหอมแก้มคุณแม่ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ภาพที่หนุ่มเคนนั้นนั่งตักคุณแม่นั่นเอง ซึ่งหนุ่มเคนก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเป็นเพราะรักคุณแม่ของสาวเอสเธอร์เปรียบเสมือนคุณแม่ของตัวเอง แล้วก็ยังฝากไปถึงชาวโซเชียลที่เข้ามาดราม่าว่าอยากให้คนที่มีความคิดแบบนั้นกลับไปคิดใหม่ให้ดีๆ อันดับ 3 นิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพร คู่รักติดเทรนด์อันดับหนึ่งอย่างหนุ่มนิกกี้กับสาวก้อย ที่หลังจากเปิดตัวว่าคบกันก็หวานแบบสุดๆ พากันไปเที่ยวยกครัว แถมยังชวนแก๊งเพื่อนไปทำบุญด้วยกันมาแล้ว แต่ถ้าหากย้อนกลับไปในตอนที่ทั้งคู่เริ่มจีบกันใหม่ๆ ก็มีดราม่าจัดหนัก เพราะหนุ่มนิกกี้นั้นได้ดึงสาวก้อยมาหอมหัวตอนที่กำลังถ่ายรายการแชร์โลมาด้วยกันจนหนุ่มนิกกี้ถึงกับต้องออกมาแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าตอนนั้นเป็นเพียงแค่ความรู้สึกเอ็นดูและหมั่นเคี้ยวสาวก้อยก็เท่านั้นเอง อันดับ 2 หมากปรินและคิมเบอร์รี่แอนวเทมัส คู่รักร่วมช่องที่มักจะพากันไปเที่ยวอยู่บ่อยๆ แต่สถานการณ์ในช่วงนี้จึงทำให้ทั้งคู่ไม่ได้ไปไหน แต่ก็ยังตัวติดกันอยู่ตลอด จึงทำให้สาวคิมมักจะลงรูปคู่กับหนุ่มหมากอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่วายโดนดราม่าขึ้น เมื่อมีชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์ว่าสาวคิมนั้นลงภาพกับหนุ่มหมากถี่จนเกินงาม ทั้งยังบอกว่าสาวคิมนั้นอวดแฟนมากเกินไปหรือไม่ แต่งานนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไร แถมยังลงภาพคู่กับหนุ่มหมากตามปกติอีกด้วย อันดับ 1 แดนวรเวชและแพตตี้อังสุมาริน คู่นี้คบหาดูใจกันมานาน จะมีรูปคู่หวานๆออกสื่อบ่อยๆ ก็คงจะไม่แปลก ซึ่งงานนี้ก็ทำให้หลายคนนั้นอิจฉากับความรักของทั้งคู่ไม่น้อย จนถึงขนาดมีเพจที่ชื่อว่าทวงคืนแพตตี้อังสุมารินจากแดนวรเวชผุดขึ้นมาจนมีคนกดไลค์ไปกว่าแสนคนเลยทีเดียว แถมทุกครั้งที่สาวแพตตี้ลงรูปคู่กับหนุ่มแดนทีไรเราแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์เรียกหนุ่มแดนว่าคนสวนอยู่เสมอ ถือได้ว่าดราม่าของคู่นี้นั้นไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิด เพราะเราแฟนๆก็ต่างพากันเอ็นดูซะมากกว่านั่นเอง